เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ เวลาและโอกาส ข้อพระคำหลัก ปัญญาจารย์ บทที่เก้าข้อที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ข้าพเจ้าได้เห็นภายใต้ดวงอาทิตย์อีกว่า คนวิ่งเร็วไม่ชนะในการแข่งขันเสมอไป หรือคนเก่งกาจไม่ชนะสงครามเสมอไป นอกจากนี้ คนมีปัญญาไม่มีอาหารเสมอไป หรือคนฉลาดไม่ร่ำรวยเสมอไป หรือคนรอบรู้ไม่ได้รับความโปรดปรานเสมอไป แต่วาระและโอกาสมีมาถึงเขาทุกคน อ่านพระคัมภีร์ หนึ่ง ซามูเอล บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสองถึงห้าสิบ สิบสอง ดาวิดเป็นบุตรของชาวเอฟราธาคนหนึ่งแห่งเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ ชื่อเจสซี ผู้มีบุตรแปดคน ในรัชกาลของซาอูล ชายคนนี้เป็นคนมีอายุมากแล้ว สิบสาม บุตรชายใหญ่สามคนของเจสซีก็ตามซาอูลไปทำสงคราม ชื่อของบุตรชายสามคนที่ไปทำสงครามนั้นคือ บุตรหัวปีเอลีอับ คนที่สองอาบีนาดับ และคนที่สามชัมมา สิบสี่ ดาวิดเป็นบุตรสุดท้อง พี่ชายทั้งสามคนก็ตามซาอูลไป สิบห้า แต่ดาวิดไปกลับระหว่างซาอูลกับการเลี้ยงแกะของบิดาที่เบธเลเฮม สิบหก คนฟิลิสเตียคนนั้น เข้ามาใกล้ยืนท้าทั้งเช้าตรู่และเย็นสี่สิบวัน สิบเจ็ด เจสซีพูดกับดาวิดบุตรของตนว่า นำข้าวคั่วนี้สิบกิโลกรัม และขนมปังสิบก้อนนี้ ไปให้พวกพี่ชายของเจ้า จงไปหาพวกพี่ชายของเจ้าที่ค่ายเร็วๆ สิบแปด และจงนำเนยแข็งสิบชิ้นนี้ไปให้ผู้บังคับกองพันของพวกเขาด้วย ดูว่าพี่ชายของเจ้าทุกข์สุขอย่างไร แล้วรับของฝากมาจากพวกเขาบ้าง สิบเก้า ส่วนซาอูลกับพวกเขาและคนอิสราเอลทั้งปวง อยู่ที่หุบเขาเอลาสู้รบกับพวกฟิลิสเตียอยู่ ยี่สิบ ดาวิดจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด และทิ้งแกะไว้กับผู้ดูแล นำเสบียงอาหารไปตามที่เจสซีบัญชาเขา และเขาก็มาถึงเขตค่าย ขณะเมื่อกองทัพกำลังยกออกไปแนวรบ โห่ร้องเพื่อทำสงคราม ยี่สิบเอ็ด อิสราเอลกับพวกฟิลิสเตียต่างก็ตั้งแนวรบเผชิญหน้ากัน ยี่สิบสอง ดาวิดก็ทิ้งสัมภาระไว้กับผู้ดูแลกองสัมภาระ และวิ่งไปที่แนวรบไปทักทายพวกพี่ชายของตน ยี่สิบสาม เมื่อเขากำลังพูดกับพวกพี่ชาย นี่แน่ ยอดทหารฟิลิสเตียชาวเมืองกัด ที่ชื่อโกลิอัทออกมาจากแนวรบ ฟิลิสเตียกล่าวถ้อยคำท้าอย่างแต่ก่อนและดาวิดก็ได้ยิน ยี่สิบสี่ เมื่อคนอิสราเอลทั้งปวงเห็นชายคนนั้นก็วิ่งหนีเขาไป และหวาดกลัวเขามาก ยี่สิบห้า คนอิสราเอลพูดว่า พวกเจ้าเคยเห็นชายที่ออกมานั้นหรือ เขาออกมาท้าทายอิสราเอล ชายที่ฆ่าเขาได้ พระราชาจะประทานทรัพย์ให้เขามากมาย และจะมอบราชธิดาให้เขาและทำให้ครอบครัวของบิดาของเขารับการยกเว้นภาษีในอิสราเอล ยี่สิบหก และดาวิดกล่าวแก่พวกทหารที่ยืนอยู่ข้างเขาว่า เขาจะทำอย่างไรแก่คนที่ฆ่าคนฟิลิสเตียคนนี้ได้ และนำเอาความเหยียดหยามไปจากอิสราเอล คนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้คือใคร จึงมาท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ยี่สิบเจ็ด พวกทหารตอบเขาเหมือนกันว่า ผู้ที่ฆ่าเขาได้ก็จะได้รับดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ยี่สิบแปด เอลีอับพี่ชายหัวปีได้ยินดาวิดพูดกับพวกผู้ชาย เอลีอับก็โกรธดาวิดกล่าวว่า เจ้าลงมาทำไม เจ้าทิ้งแกะไม่กี่ตัวที่ถิ่นทุรกันดารไว้กับใคร ข้าเองรู้ถึงความอวดดีของเจ้า และความคิดชั่วของเจ้า เพราะเจ้าลงมาเพื่อจะมาดูสงคราม ยี่สิบเก้า ดาวิดจึงตอบว่า ตอนนี้ข้าได้ทำอะไรไปแล้วหรือ ถามเท่านั้นไม่ใช่หรือ สามสิบ เขาจึงหันไปหาคนอื่นเสีย และพูดอย่างเดียวกัน และพวกทหารก็ตอบเขาอย่างคราวก่อน สามสิบเอ็ด เมื่อพวกเขาได้ยินถ้อยคำที่ดาวิดพูด พวกเขาก็ทูลให้ซาอูลทรงทราบ ซาอูลจึงทรงให้นำดาวิดมา สามสิบสอง ดาวิดก็ทูลซาอูลว่า อย่าให้จิตใจของใครฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลย ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้ สามสิบสาม และซาอูลตรัสกับดาวิดว่า เจ้าไม่สามารถไปต้านคนฟิลิสเตียนี้ เพื่อสู้รบกับเขา เพราะเจ้าเป็นแต่เด็กหนุ่ม และชายคนนี้ชำนาญศึกตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว สามสิบสี่ แต่ดาวิดทูลซาอูลว่า ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยเลี้ยงฝูงแกะของบิดา และเมื่อมีสิงโตหรือหมีมาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูง สามสิบห้า ข้าพระบาทก็ตามไปฆ่ามัน และช่วยกู้ลูกแกะนั้นมาจากปากของมัน ถ้ามันลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระบาท ข้าพระบาทก็จับคางของมัน และทุบตีมันจนตาย สามสิบหก ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงโตและหมีนั้นมาแล้ว คนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตนี้ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่ง ด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ สามสิบเจ็ด และดาวิดทูลต่อไปว่า พระยาเวห์ผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากอุ้งเท้าของสิงโต และจากอุ้งเท้าของหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียนี้ และซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่า จงไปเถอะ และพระยาเวห์จะสถิตอยู่กับเจ้า สามสิบแปด แล้วซาอูลก็ทรงแต่งดาวิดด้วยเครื่องทรงของพระองค์ ทรงสวมหมวกทองสำริดบนศีรษะของเขา และทรงสวมเสื้อเกราะให้เขา สามสิบเก้า และดาวิดก็คาดดาบทับเครื่องอาวุธ เขาพยายามเดินดู เพราะเขาไม่ชิน แล้วดาวิดจึงทูลซาอูลว่า ข้าพระบาทไม่สามารถสวมเครื่องเหล่านี้ออกไป เพราะว่าข้าพระบาทไม่ชิน ดาวิดจึงปลดออกจากเขา สี่สิบ แล้วจึงถือไม้เท้าไว้ในมือ และเลือกก้อนหินเกลี้ยงจากลำธารได้ห้าก้อน จึงใส่ในย่ามผู้เลี้ยงแกะของเขาในถุงของเขาและมือถือสลิงอยู่ แล้วเขาก็เข้าไปใกล้คนฟิลิสเตียคนนั้น สี่สิบเอ็ด คนฟิลิสเตียนั้นก็ออกมาใกล้ดาวิด พร้อมกับคนถือโล่เดินนำหน้า สี่สิบสอง เมื่อคนฟิลิสเตียมองดูและเห็นดาวิดก็ดูถูกเขา เพราะเขาเป็นคนหนุ่ม ผิวแดงแดง รูปร่างงามน่าดู สี่สิบสาม คนฟิลิสเตียจึงพูดกับดาวิดว่า ข้าเป็นหมาหรือ เจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้า และคนฟิลิสเตียคนนั้นก็แช่งด่าดาวิด โดยใช้นามพวกพระของตน สี่สิบสี่ คนฟิลิสเตียพูดกับดาวิดว่า มาหาข้า ข้าจะเอาเนื้อของเจ้าให้นกในอากาศกับสัตว์ป่ากิน สี่สิบห้า แล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่า ท่านมาหาข้าด้วยดาบ ด้วยหอกและด้วยหอกซัด แต่ข้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอล ผู้ซึ่งท่านได้ท้าทาย สี่สิบหก ในวันนี้พระยาเวห์จะทรงมอบท่านไว้ในมือข้า และข้าจะฆ่าท่านและตัดศีรษะของท่าน ในวันนี้ข้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่า เพื่อทั้งโลกนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าองค์หนึ่งในอิสราเอล สี่สิบเจ็ด และชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่า พระยาเวห์ไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอก เพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระยาเวห์ พระองค์จะทรงมอบพวกท่านไว้ในมือของพวกเรา สี่สิบแปด ต่อมาเมื่อคนฟิลิสเตียนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียนั้นอย่างรวดเร็ว สี่สิบเก้า และดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่งออกมา แล้วเหวี่ยงด้วยสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผาก เขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดิน ห้าสิบ ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง และคว่ำคนฟิลิสเตียคนนั้นลง และฆ่าเขาเสีย แต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ เนื้อหา มีคำกล่าวที่เป็นที่นิยมว่า โชคคือเมื่อโอกาสมาบรรจบกับการเตรียมตัว ซึ่งเป็นความจริงอย่างยิ่ง คนเราอาจฝันถึงความสำเร็จบางอย่างได้ แต่ถ้าเขาหรือเธอไม่เตรียมตัวให้พร้อม เมื่อโอกาสมาถึง เขาก็จะไม่ทันตั้งตัว และจะเห็นชัดว่าเขาหรือเธอไม่เคยเตรียมตัวสำหรับสิ่งนั้นเลย ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ท่านจะสังเกตเห็นว่าดาวิดได้เตรียมตัวสำหรับสงคราม ขณะที่เขากำลังเลี้ยงแกะอยู่ในทะเลทราย เขาไม่มีอาวุธ แต่เขาฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเชี่ยวชาญการใช้สลิงอย่างสมบูรณ์แบบ วันแห่งโอกาสของเขามาถึงเมื่อเขาเผชิญหน้ากับโกลิอัทและเอาชนะเขาด้วยการเหวี่ยงสลิงเพียงครั้งเดียว ดังนั้นดาวิดจึงเอาชนะชาวฟิลิสเตียด้วยสลิงและก้อนหิน และฟันชาวฟิลิสเตียคนนั้นจนเสียชีวิต แต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ หนึ่ง ซามูเอล บทที่สิบเจ็ดข้อที่ห้าสิบ ห้าสิบ ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง และคว่ำคนฟิลิสเตียคนนั้นลง และฆ่าเขาเสีย แต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ เรโหโบอัมต่างจากดาวิด เขาไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับราชบัลลังก์ของอิสราเอล แม้ว่าเขาจะเป็นโอรสของกษัตริย์ซาโลมอน ซึ่งหลายคนยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่ฉลาดที่สุดของอิสราเอล แต่เขาก็โง่เขลามาก เขาเป็นรัชทายาทแห่งราชบัลลังก์ และเป็นที่คาดกันว่าเขาน่าจะเตรียมตัวสำหรับวันที่จะได้เป็นกษัตริย์ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เขารู้ว่ากำลังจะมาถึง และเขาก็ล้มเหลว สอง พงศาวดาร บทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงสิบเก้า หนึ่ง เรโหโบอัมได้ไปยังเมืองเชเคม เพราะอิสราเอลทั้งสิ้นได้มายังเชเคมเพื่อจะตั้งพระองค์ให้เป็นกษัตริย์ สอง เมื่อเยโรโบอัมบุตรเนบัตทราบเรื่องนี้แล้ว ท่านจึงกลับจากอียิปต์ ที่เยโรโบอัมต้องอาศัยอยู่ในอียิปต์เพราะท่านหนีจากพระพักตร์พระราชาซาโลมอน สาม เขาทั้งหลายก็ใช้คนไปเรียกท่าน และเยโรโบอัมกับอิสราเอลทั้งหมดได้มาทูลเรโหโบอัมว่า สี่ พระราชบิดาของฝ่าพระบาททำให้แอกของพวกข้าพระบาทหนักนัก เพราะฉะนั้นบัดนี้ขอทรงลดภาระหนักจากพระราชบิดาของฝ่าพระบาท และทำให้แอกหนักที่พระองค์วางอยู่เหนือพวกข้าพระบาทเบาลงเสีย แล้วพวกข้าพระบาทจะปรนนิบัติฝ่าพระบาท ห้า พระองค์ตรัสกับเขาว่า อีกสามวันจงกลับมาหาเรา ประชาชนจึงกลับไป หก แล้วกษัตริย์เรโหโบอัมก็ทรงปรึกษากับบรรดาผู้อาวุโส ผู้ได้ปรนนิบัติซาโลมอนพระราชบิดาของพระองค์เมื่อยังทรงพระชนอยู่ว่า ท่านทั้งหลายจะแนะนำเราให้ตอบประชาชนนี้อย่างไร เจ็ด เขาทั้งหลายทูลพระองค์ว่า ถ้าฝ่าพระบาททรงเมตตาต่อประชาชนนี้และให้พวกเขาพอใจ และตรัสตอบคำดีแก่พวกเขา เขาทั้งหลายจะเป็นผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นนิจ แปด แต่พระองค์ทรงปฏิเสธคำปรึกษาที่บรรดาผู้อาวุโสถวายนั้น และไปปรึกษากับพวกคนหนุ่มที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ และอยู่ปรนนิบัติพระองค์ เก้า และพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านจะแนะนำเราอย่างไร เพื่อพวกเราจะตอบประชาชนนี้ผู้ที่ทูลเราว่า ขอทรงทำให้แอกซึ่งพระราชบิดาของพระองค์วางอยู่เหนือพวกข้าพระบาทเบาลง สิบ และคนหนุ่มเหล่านั้นผู้ได้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ทูลพระองค์ว่า ขอฝ่าพระบาทตรัสดังนี้แก่ประชาชนนี้ ผู้ทูลพระองค์ว่า พระราชบิดาของฝ่าพระบาทได้ทรงทำให้แอกของพวกข้าพระบาทหนัก แต่ขอฝ่าพระบาททรงทำให้เบาลงนั้น ขอฝ่าพระบาทตรัสแก่เขาทั้งหลายอย่างนี้ว่า นิ้วก้อยของเราก็หนากว่าเอวของพระราชบิดาเรา สิบเอ็ด พระราชบิดาของเราได้วางแอกหนักบนท่านทั้งหลาย ส่วนเราก็จะเพิ่มภาระบนแอกของท่านทั้งหลายอีก พระราชบิดาของเราตีศรท่านทั้งหลายด้วยแส้ แต่เราจะตีศรท่านด้วยแมงป่อง สิบสอง เยโรโบอัมกับประชาชนทั้งหมดจึงเข้ามาเฝ้าเรโหโบอัมในวันที่สาม ดังที่พระราชารับสั่งว่า จงกลับมาหาเราในวันที่สาม สิบสาม และพระราชาตรัสตอบเขาทั้งหลายอย่างดุดัน พระองค์ทรงปฏิเสธคำปรึกษาของบรรดาผู้อาวุโส สิบสี่ และตรัสกับเขาทั้งหลายตามคำปรึกษาของพวกคนหนุ่มว่า พระราชบิดาของเราทำแอกของท่านทั้งหลายให้หนัก แต่เราจะเพิ่มภาระบนแอกนั้น พระราชบิดาของเราตีศรท่านทั้งหลายด้วยแส้ แต่เราจะตีศรท่านด้วยแมงป่อง สิบห้า พระราชาจึงไม่ทรงฟังประชาชน เพราะเหตุการณ์นี้เป็นมาจากพระเจ้า เพื่อพระยาเวห์จะทรงทำให้พระวจนะของพระองค์ได้สำเร็จ ซึ่งพระองค์ตรัสโดยอาหิยาชาวชิโลแก่เยโรโบอัมบุตรเนบัต สิบหก และเมื่ออิสราเอลทั้งสิ้นเห็นว่าพระราชาไม่ทรงฟังเขาทั้งหลาย ประชาชนก็ทูลตอบพระราชาว่า พวกข้าพระบาทมีส่วนอะไรในดาวิด พวกข้าพระบาทไม่มีมรดกในบุตรเจสซี โอ อิสราเอลเอ๋ย กลับไปบ้านเรือนของท่านแต่ละคนเถิด ข้าแต่ดาวิด จงดูแลราชวงศ์ของพระองค์เองเถิด อิสราเอลทั้งสิ้นจึงไปยังบ้านเรือนพวกเขา สิบเจ็ด แต่ประชาชนอิสราเอลผู้อาศัยอยู่ในเมืองต่างๆของยูดาห์นั้น เรโหเอโบอัมยังทรงปกครองเหนือพวกเขา สิบแปด แล้วพระราชาเรโหโบอัมทรงใช้ฮาโดรัมผู้ดูแลคนงานโยธาไป และคนอิสราเอลก็เอาหินขว้างท่านถึงตาย แล้วพระราชาเรโหโบอัมก็ทรงรีบขึ้นรถรบหนีไปยังกรุงเยรูซาเล็ม สิบเก้า อิสราเอลจึงกบฏต่อราชวงศ์ของดาวิดจนถึงทุกวันนี้ เมื่อนักเรียนรู้ว่าการสอบกำลังจะมาถึงแต่ไม่ได้เตรียมตัว นักเรียนคนนั้นก็อาจถูกมองว่าโง่เขลา ในฐานะพนักงานในองค์กร เมื่อเพื่อนร่วมงานรู้ว่าจะมีการประเมินผลงานเป็นประจำแต่กลับทำหน้าที่ได้ไม่ดี เพื่อนร่วมงานคนนั้นก็โง่เขลาและไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ หากศิษยาภิบาลที่รู้ว่าจะเทศนาในวันอาทิตย์แต่ไม่ถืออดอาหาร อธิษฐาน หรือศึกษาหาความรู้ เขาหรือเธอก็เป็นมารที่คอยขัดขวางการเติบโตของตนเอง เมื่อถึงเวลาแห่งความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในชีวิตของท่าน ผมอธิษฐานขอให้ท่านเตรียมพร้อม ในพระนามพระเยซู ข้อพระคำหลักวันนี้กล่าวว่า เวลาและโอกาสเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนบนโลก นั่นหมายความว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิต อย่างไรก็ตาม มีเพียงผู้ที่เตรียมตัวเท่านั้นที่จะมองเห็นโอกาสเหล่านั้นเมื่อมาถึงและใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านั้นอย่างเต็มที่ ท่านที่รัก ท่านต้องพัฒนาศักยภาพของท่านอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านที่ท่านกำลังมองหาความก้าวหน้า เพื่อว่าเมื่อโอกาสมาถึง ท่านจะได้เตรียมพร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านั้นให้ดีที่สุด ข้อคิด ตอนนี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันที่โอกาสอันยิ่งใหญ่ของท่านมาถึง